แปลกตามากเลยค่ะ เมรุเผาศพระบบทันสมัยใช้เทคโนโลยีใหม่เน้นสีชมพูหวานแหวว เพื่อลดความโศกเศร้า สร้างความสดชื่นให้กับผู้บรรดาญาติๆที่มาเผาศพผู้เสียชีวิต ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าพบเมรุเผาศพทาสีเป็นสีชมพูสุดหวานแหววเก๋ไก๋สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่พบเห็น โดยเมรุดังกล่าวทาสีชมพูที่ตัวเมรุเพื่อลดความโศกเศร้าสร้างความสดชื่นให้กับผู้บรรดาญาติๆที่มาเผาศพผู้เสียชีวิตค่ะ ซึ่งตัวเมรุตั้งอยู่ที่วัดราชรังสรรค์วัดคลองชี ติดถนนเพชรเกษม หมู่ที่ 1 ตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ จะอยู่ข้างในวัดนะคะ มีลักษณะเป็นเมรุเผาศพแบบทันสมัย ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าและระบบน้ำมันแบบหัวฉีด ปลอดมลพิษค่ะ ซึ่งทางคณะกรรมการวัดได้ร่วมกันระดมทุนและทอดกฐินได้เงินมาจำนวนกว่า 500,000 บาทค่ะ เพื่อนำมาเป็นเงินดาวน์ในการสร้างเมรุใหม่นี้ขึ้นมา เนื่องจากเมรุเก่าชำรุดปล่องควันแตก และอยู่ในชุมชน สถานที่ราชการ โรงเรียน จึงทำให้เป็นมลพิษต่อชุมชนขนาดใหญ่ได้ค่ะ โดยทางคณะกรรมการวัดได้มีการขอผ่อนชำระเมรุที่เป็นเงินทั้งหมด 2.3 ล้านบาทค่ะ ซึ่งรวมระบบไฟแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการผ่อนชำระจำนวน 3 งวดด้วยกันค่ะ งวดละ 500,000 บาทค่ะ จากการสอบถามคุณอาทิตย์จันมีศรีประธานกรรมการวัดราชรังสรรค์บอกกับเรานะคะว่า ที่ได้ทำการสร้างเมรุเผาศพแบบทันสมัยโดยการทาสีชมพูนั้น เพราะเมื่อชาวบ้านมาเผาศพเราก็มีความทุกข์ใจอยู่แล้ว เมื่อมาเห็นก็อยากให้รู้สึกสดชื่นค่ะ คลายความทุกข์ใจได้บ้าง เพราะปกติมาจัดงานศพก็มีความทุกข์กันอยู่แล้วค่ะ ไม่อยากให้เจอความทุกข์สะสมเข้าไปอีก ทางคณะกรรมการวัดก็เลยตั้งใจทาสีชมพูขึ้นมา และตั้งใจจะเขียนข้อความหน้าเมรุดังกล่าวว่า ชีวิตไปสู่สุคติบนสวรรค์ ร่างกายก็ขอให้คืนกลับสู่ธรรมชาติ และที่ได้สร้างเมรุเผาศพแบบทันสมัยขึ้นมานั้น เนื่องจากปลอดมลพิษ เพราะว่าเราตั้งอยู่ในเขตชุมชนด้วย ซึ่งมีความจำเป็นและถึงเวลาแล้ว แต่เราไม่ได้มีงบประมาณมาก ซึ่งทอดกฐินปีที่ผ่านมาได้เงินมาจำนวน 500,000 บาทค่ะ จึงนำมาสร้างเมรุดังกล่าว และทางวัดก็ได้ร่วมกันผ่อนจ่าย โดยทางบริษัทรับเหมาก็ได้ร่วมทำบุญกับเราด้วย โดยยอมให้เราผ่อนจ่ายได้ภายใน 3 ปี และจากการทดสอบโดยการเผายางรถยนต์ ก็พบว่าไม่มีมลพิษ มีแต่ไอร้อนออกจากเตา ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดงบประมาณอยู่ที่ 2.3 ล้านบาท และตอนนี้ยังเป็นหนี้ค่าเมรุเผาศพอยู่จำนวน 1.5 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้หากผู้มีจิตศรัทธาท่านใดสนใจจะร่วมสร้างเมรุสีชมพูกับวัดราชรังสรรค์สามารถสมทบทุนทำบุญได้ที่ธนาคารธกส.สาขาวังวิเศษ เลขบัญชี 02012932367 4 ชื่อบัญชีวัดราชรังสรรค์ วัดคลองชี อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังค่ะ
สีชมพูก็อยากให้สดชื่นสำหรับพ่อแม่พี่น้องญาติของผู้เสียชีวิต อย่างน้อยก็ได้ว่ามาแล้วมันสดชื่นสดใสหน่อยไม่ใช่ทุกข์กันอยู่แล้วมาทำสีดำสีอื่น รู้สึกว่ามันไม่เข้ากัน
ค่ะ
ก็เลยทำอย่างนี้
เป็นเหมือนเส้นทางสู่สวรรค์ได้ไหม
นี่กำลังจะเขียนอยู่
ว่า
ว่าชีวิตก็ไปสู่สุคติบนสวรรค์ ร่างกายก็ขอให้คืนกลับสู่ธรรมชาติก็จะเขียนข้างบนนะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครมีจิต บุญเป็นนักบุญสุนทานอะไรช่วยก็ขอให้ช่วยมาทางวัดที่ยังค้างเป็นภาระหนี้สินอยู่อีกแล้วนะ ก็คนละ20 บาท30 บาทก็ไม่ว่าแต่ให้มีส่วนร่วมกัน ก็ขอโอกาส
Trangstory รายงาน